ชดาอะไรอยู่ข้างบนเหรอ เหมือนจะหล่นจะหล่นแล้วไม่หล่นอ่ะ
ด้านล่างนี่โตกว่า
ไซส์ประมาณสี่เดือน
ค่ะราคาเท่าไหร่คะหน้าร้าน
สองพัน
พี่ครับไม่ทราบว่าพี่ขายเต่าซูไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
ไซส์เล็กจะอยู่ที่พันสองร้อยครับ
พันสองร้อยบาทอืม
ใช่ครับถ้าไซส์โตจะพันห้า
อ๋อไซส์โตพันห้า อ๋ออันนี้น่าจะสองจุดสองได้ สองจุดสอง สองจุดสาม ในบางตัวนะครับ อันนี้ก็น่าจะน่าจะสองนะพี่เนาะ ถึงไหม
นิ้วครึ่งถึงสองประมาณ
อ๋อนิ้วกว่าถึงสอง พี่ขาย เท่าไหร่ครับ Prairie Dog หกพัน
ไซส์ด็อกหกพันครับ
ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านพี่อุ้มนะฮะ เดี๋ยวผมให้ไปดูนี่ ร้านอุทัยเพชรช็อปนะฮะเบอร์โทรตามป้ายนี้เลยนะ Prairie Dog หกพันนะครับ
ข้างในก็มี
ส่วน เต่าเนี่ยเริ่มต้นที่พันสอง ไซส์นี้ก็น่าจะเป็นไซส์แรกเกิดสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนาะ โดยประมาณนะครับส่วนอันเนี้ยสองกว่าก็น่าจะสองเดือนขึ้นไปนะ Prairie Dog เพียบเลยนะพี่อุ้มลงไว้เพียบเลยนะตัวละ หกพัน นะครับ อย่างนี้พี่หนันมาดูอันนี้ Gatsby Coronet Gatsby ขนยาวนะฮะ ตัวละ พันสองร้อย บาทนะ
อายุกี่เดือนนะคะพี่
ไซส์ไซส์นี้เหรอครับ
ไซส์นี้
ใช่ครับ
ไซส์นี้ประมาณสองเดือน
สองเดือน
ประมาณสองเดือน
อ่าขนก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าโตมาด้านล่าง
อ๋อมีด้านล่างอ๋อด้านล่างโตกว่าหน่อย
สี่เดือน
ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนราคาต่างกันไหมพี่
ราคาเดียวกัน
อ๋อราคาเดียวกันพันสองไซส์สองเดือนกับไซส์สี่เดือน อ๋อ marmoset ด้วยเท่าไหร่พี่ของพี่เปิดที่นี่
เปิดอยู่สามหมื่นห้ากับสี่หมื่นครับ
สามหมื่นห้ากับสี่หมื่นก็คือตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ครับผม
กำลังน่ารักเลย แล้วถ้าข้างล่างนี้ล่ะพี่
ข้างล่างจะเป็น bush baby
Bush baby
เพศผู้อยู่สี่หมื่นครับถ้าเพศเมียอยู่หกหมื่น
ผู้สี่หมื่น ตัวผู้สี่หมื่นตัวเมียเท่าไหร่นะพี่
หกหมื่นครับ
หกหมื่นอ๋ออันนี้มันอุ้ย <laughs>
อ่า
ตื่นนิดนึงเมื่อกี้
อ่านิดนึงมีธรรมชาติเขาแหละอ่าก็จะปีนป่าย
อืม ไซส์กำลังสวยเลยนะ อันนี้อายุเท่าไหร่พี่
ไซส์นี้เหรอครับ
ครับผม
ไม่แน่ใจพี่ประมาณ
ไม่น่าจะเกิน
สี่ห้าเดือนได้ไหมครับ
สี่ห้าเดือนนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
<laughs> ครับผม เป็นไซส์โตแล้ว
อืมกระโดดสูงด้วยหูตั้งเลย โห prairie dog พี่ลงกี่ตัวเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นร้อยนะเนาะ
ร้อยสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าโอ้โห โอ้โห sugar เพียบเลยพี่หนัน
ข้างหลังของเพิ่งมาใหม่
ข้างหลังของเพิ่งมาใหม่ โอ้โห
นี่ก็ meerkat
อ๋อ meerkat ตอนนี้เท่าไหร่พี่
หนึ่งหมื่นสองพันครับ
หนึ่งหมื่นสองพันแยกเพศไหมครับ
ผู้เมียราคาเดียวกันครับ
ผู้เมียราคาเดียวกันเลย sugar ตอนนี้พี่ขายเริ่มต้น normal เท่าไหร่ครับ
normal ตัวผู้อยู่ห้าร้อยครับ ถ้าเพศเมีย
ตัวผู้ห้าร้อย
เพศเมียเจ็ดร้อย
ตัวเมียเจ็ดร้อยถัดมา white face ล่ะครับ
white face ก็ตัวผู้เจ็ดร้อยครับ ตัวเมียอยู่เก้าร้อย
ผู้เจ็ดร้อยตัวเมียเก้าร้อย
ครับผม
แล้วแล้วราคาถัดมาเป็นอะไรพี่
จะเป็นพวก โมโมซาอิก็ราคาที่ตัวเลยครับ
โมซาอิราคาแล้วแต่ตัวราคาไม่ไม่ตายตัวเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
จะเริ่มต้นโดยประมาณได้ไหมพี่
ประมาณเก้าร้อยพันหนึ่งอย่างเงี้ยครับพันสองพันห้า
เก้าร้อยพันหนึ่งพันสองพันห้า
ต้องดูความขาวของเขา
สูงสุดตอนนี้ไม่ไม่ถึงสองพัน
ประมาณสองพันนิดๆครับ
สองพันนิดๆสูงสุดแล้ว แล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะพี่ขาวล้วน leucistic
ลูซิติก leucistic ก็ไอพันสองกับพันห้า
leucistic ตัวผู้พันสองตัวเมียพันห้านะครับร้านพี่อุ้มนะ มีตัวนี้ไหมพี่ตาแดงอะไรคีมิโน่ใช่ไหมครับ
คิมิโนตาแดงผมไม่แน่ใจราคาของมันเป็นไซส์โตข้างหลัง
อ่า อ๋อจะมีเป็นไซส์โตด้านหลังราคายังไงพี่
เอ่ออยู่สองพันกับสองพันสาม
สองพันกับสองพันสามผู้สองพันเมียสองพันสามแต่เป็นไซส์โตเนาะ
ใช่ครับ
คราวนี้พร้อมผสมยังครับ
ยังครับผม
ยังอ๋ออาจจะสี่เดือนห้าเดือนโดยประมาณนะครับ
ใช่
เมื่อกี้สะดุดตามากเลยค่ะ มีตัวหูดำ
ตัวหูดำคือ
ตัวหน้าขาวหูดำค่ะพี่
อันนี้เป็นอะไรพี่
เป็นเป็นโม
เป็นโม
เป็นโมอ๋อเป็นโมไม่ใช่ two plat นะ
ไม่ใช่ครับเป็น
นี้ <laughs> เหมือนแพนด้าเลย
อืมหน้าขาวหูดำ
เยอะเลยครับ
อืมอย่างนี้เท่าไหร่พี่
อย่างนี้ถ้าเพศผู้ก็อยู่ประมาณพันแปดครับ
พันแปดครับ
พันห้าพันแปดประมาณ
อ๋อพันห้าพันแปด อืมเพียบเลย
เยอะเลย ดูเขามานอนมานอนรวมตัวกัน
<laughs> ทำไมมันมาอยู่ติดด้านหน้าหมดเลย
ท่าเดียวกันด้วยนะ อ่า ท่าเดียวกันด้วย ตัวนี้น่ารัก